สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้มานำเสนอแนวทางของหลวงพ่อปากแดงนะคะ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ 2568 หลวงพ่อปากแดงเด่นหน้าปก เด่นเลขน้ำตาเทียนงวดนี้ 462 ค่ะ 3 ตัว 2 ตัวมี 3 ตัวมี 653 2 ตัวมี 58 53 56 98 93 96 ค่ะ แม้98 น่าจะบอกมางวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วหลุดนะคะ เลขน้ำตาเทียน หลุดทั้งบนทั้งล่างเลยไม่มา ตรงนี้หลัก10บนก็มาที่ 9 แต่ไม่มี 98 นะจ๊ะ งวดนี้ค่ะ ตัวเลขใหญ่สวยงาม สถิติ อุ้ย งวดนี้ค่ะ มี 98 ด้วยระวังเบิ้ลล่างบน บนล่าง หลวงพ่อ 6 บนให้ 6 62 66 ล่างให้ 9 95 92 93 งวดที่แล้วเข้าแค่ตัวเด่น 9 บนค่ะ ล่างไม่เข้านะจ๊ะ งวดที่แล้วนะ ลมก็แรง ไม่เปิดก็ร้อนดอกพัดลมก็ได้ เปิดแล้วก็พัด เลข CMC งวดนี้ค่ะ 4 ตัว 0 4 8 7 เน้น 0 กับ 7 ล่าง CMC 4 ตัวเหมือนกัน 3 6 5 4 เน้น 3 กับ 5 บนหลุดนะคะล่างเข้าแค่ตัวเด่นนะงวดที่แล้วนะ ให้89ด้วยนะติดบนด้วยนะ เลขพระอาจารย์8กับ5มี81 89 87แล้วก็มีชุด2ตัวล่าง4ชุดมี56 58 52 59เลขพระอาจารย์งวดที่แล้วหลุดนะจ๊ะ ไม่มานะคะ หุ้นลาวฮานอย VIP เลขน้ำตาเทียนงวดนี้ค่ะ462ชุด2ตัว คัดมาแล้ว68ชุดเดียว4ชุดมี28 47 62 68แล้วก็ชุด3ตัว เลขชุดตัวเลือก น้ำตาเทียนงวดที่แล้วหลุดก็คือหลุด งวดนี้น่าจะมาไหมถ้าเขาหลุด มานี้นะคะ462ต้องมาอย่างน้อย1ตัวเลยจ้ะ งวดที่แล้วหลุดงวดนี้จะมาไหม พ่อกางวดนี้ค่ะ พ่อกาให้เด่นที่7นะคะ แม่กาให้เด่นที่8งวดที่แล้วก็8งวดนี้8อะไรแหละ พ่อกาหลุดนะคะแม่กาให้เด่นที่8เข้า87ตรงๆค่ะล่าง ให้87เข้า2ตัวล่างตรงๆแล้วมี87 89ด้วยนะ ให้8ติดทั้งบนทั้งล่างเลย งวดนี้8อีกแล้ว มี89อีกแล้ว84 ตรงนี้ค่ะ ลูกศิษย์หลวงพ่อเด่น2กับ9สวยจัง3กับ7สารเพียงตาให้เด่น4 3 1เจ้าที่เจ้าทางงวดนี้ เจ้าที่เจ้าทางเด่น5กับ9นะคะ ปู่ทวด3 2 8 2 3ย่าทวดให้5 7 9ตัวเด่น งวดที่แล้วเขา ตรง ตัวเดียวกันหมดเลยหน้านี้ ให้8เขาก็มี8 7ด้วยนะ2ตัวล่างอันนี้8 9 9 8 8มาเยอะมาก อันนี้ติด8ก็ติด8 9ย่าทวดก็ให้8นะคะงวดที่แล้วเล่นก็ ปู่ทวดให้9 3ตัว 3ตัวมา1ตัวงวดที่แล้ว ตัวเลขก็เลยได้ตรงกันเด๊ะๆเลย ย่าทวด3ตัวมา1ตัว ดูงวดนี้ปู่ทวดให้8 2 3ย่าทวดให้5 7 9คนละตัวกัน5กับ9 2สูตรเด็ดแม่ชูศรีไม่ค่อยเข้านะคะไม่เคยเข้าเลย งวดนี้จะเข้าไหมวิหารแดงดูเลขนี้กัน เจ๋งสุดให้6ให้6ฉุดไม่อยู่ให้9วิหารแดง3ตัวมาตัวค่ะแถวแรก6 9 4แถวที่2 8 5 9แถว1แถวมาอย่างน้อย1ตัว3ตัวมา1ตัวงวดที่แล้วก็เข้า แถวละตัว ฉุดไม่อยู่ให้8ก็เรียบร้อยเลยแล้วมี8 7ด้วยงวดที่แล้ว3ตัวมา1ตัวนะคะแถวที่1เข้าที่9แถวที่2เข้าที่8ออก8 9 8ค่ะ10หน่วย งวดที่แล้ว อาจารย์บางใหญ่งวดนี้ค่ะ เด่น1970เม็ดเดียว75เด็ดขาด ตัวเด่นมีตัวเน้นมี0 8 1 1 8 9 5มี98ด้วยนะ เณรน้อยชี้โชค งวดนี้ให้4 4 3 4 0 4 4 4 7 2ตัวในห้อยสอยเลข2ตัวมาตัว5กับ9อาจารย์บางใหญ่เข้า7นะคะเขาให้78ออก87ตัวเด่น อ้าว จบการรีวิวหนังสือหลวงพ่อปากแดงงวดนี้นะคะ ท้ายเล่มค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ หมดแรงแล้ว